หลายจังหวัดได้รับผลกระทบครับอย่างที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับนายวินิตเห่าบุญซึ่งเป็นพาณิชย์จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยก็บอกว่าทางจังหวัดเองได้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเพื่อแก้ปัญหาที่เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งต้องเผชิญนะครับให้พวกเขาเนี่ยสามารถที่จะดำเนินกิจการต่อไปได้ด้วยการเปิดจุดจำหน่ายกุ้งธงฟ้าราคาประหยัดเพื่อให้ผู้บริโภคในจังหวัดสุพรรณบุรีได้มาช่วยกันซื้อหาไปรับประทานกันนะครับแล้วก็เป็นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรด้วยขณะเดียวกันก็จัดส่งไปจำหน่ายอีก10กว่าจังหวัดนะครับในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างและภาคอีสานซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเลยนะครับจำหน่ายกุ้งหมดทุกรอบเลยครับ ส่วนเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งจังหวัดสุพรรณบุรีก็ยอมรับเลยครับว่าหลังปิดตลาดที่มหาชัยนะครับก็คือตลาดกุ้งมหาชัยเนี่ยทำให้ไม่สามารถขายส่งกุ้งจากบ่อผ่านคนกลางเพื่อส่งไปให้ตลาดนี้ได้จึงต้องปรับตัวครับขายออนไลน์กันเลยนะครับมีการสั่งซื้อล่วงหน้า pre-order ด้วยก็มีนะครับหรือว่าบางทีก็ไปจำหน่ายในจังหวัดต่างๆสำหรับมาตรการช่วยเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งในจังหวัดสุพรรณบุรีนั้นสามารถจัดจำหน่ายกุ้งได้กว่า109ตันแล้วนะครับมูลค่ากว่า28ล้านบาท จำหน่ายในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีเองเนี่ย10จุดแล้วก็มีในพื้นที่จังหวัดต่างๆรอบข้างด้วยเหมือนกันนะครับ